151จะขึ้นทรงแสดงพระปฐมเทศนา ผลัดกันอ่านนะตั้งใจกับฟังเอาเชิญ
ครับผม
มายืนมาตรงนี้ดีกว่า ไม่เป็นไรหรอก มันต้องแสดงตนหน่อยดิ เราจะได้ยินเสียงและภาพ ผมเลย เอาการอ่าน
โยมสามารถเข้าไปในห้องนี้ได้นะดูโยม
โยมพูดเลยนะคะ
โยมติ๊ก
ตอนนั้น
ครับ
ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะเดือน8ตามปฏิทินจันทรคติพระบรมศาสดาจึงทรงแสดงพระปฐมเทศนา ประทานแก่ปัญจวัคคีย์ประดุจได้กับทรงเริ่มหมุนวงล้อแห่งธรรม ให้ดำเนินไป เท่ากับแผ่ธรรมจักรให้กว้างขวางออกไปด้วย พระสูตรนี้จึงได้ชื่อว่า ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โดยมีใจความสำคัญคือ ตอนที่หนึ่ง พระบรมศาสดา ทรงแสดงทางสองสาย ที่ผู้มุ่งพระนิพพานไม่ควรจะเกี่ยวข้อง ได้แก่ กามสุขัลลิกานุโยค พูดถูกไหมคะ คือการหมกมุ่นหาความสุขอยู่ในกาม เป็นหนทางที่ย่อหย่อนเกินไป และ อัตตกิลมถานุโยค
กิลมะกิลมะผา
อะไรนะคะ
กิลมะอ่านทีละทีละทีละ อัตตังกิลมะ
อัตตกิลมัฏฐานุโยคอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการกระทำความเพียร โดยการทรมานตนให้ลำบากเป็นหนทางที่ตึงเกินไป จากนั้นทรงแสดงหนทางระหว่างทางทั้งสอง แต่ไม่ข้องแวะ ในทางทั้งสองนั้นเรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง เป็นหนทางที่ทำให้เกิดญาณ คือความหยั่งรู้ ทำให้เกิดความสงบ ระงับ เกิดดวงตาเห็นธรรม และดับกิเลสได้ มีองค์ประกอบ8ประการได้แก่ สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะคือความดำริชอบ สัมมาวาจาคือเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะคือการงานชอบ สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบสัมมาวายามะ คือพยายามชอบ สัมมาสติคือระลึกชอบ และสัมมาสมาธิคือตั้งใจชอบ
พอแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงไม่นาน มันจะนิดด้วยเกินไปเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ยากนะยากไหม แสดงธรรม กามสุขันธิกานุโยคนะ แสดงทางสองสาย สายที่ จะ การหมกมุ่นอยู่ใน กามสูตรครับเรียกว่ากามสุขันธิกานุโยค เป็นหนทางที่ย่อหย่อนเกินไป คือหมกมุ่นอยู่ในกามนะเป็นกิจของชาวบ้านไม่ดีแล้วก็อีกสายหนึ่งก็คือสุดโต่งนะครับ อัตตกิลมัฏฐานุโยคอ่านบาลีนะ อัตตตนแปลว่าตน กิลมัฏฐานุโยคกิลมัฏฐานุโยค อ่านแบบ ไอ้เป็นครับเป็นศัพท์เก่านะศัพท์ดั้งเดิมศัพท์บาลีศัพท์สมัยพุทธกาลศัพท์ตอนนั้นเลย กามสุขันธิกานุโยค แล้วก็อัตตกิลมัฏฐานุโยค อัตตกิลมัฏฐานุโยคนุโยโค สวดธรรมจักรกันได้ไหม ถ้า ได้พอได้นะ อัตตกิลมัฏฐาก็คือการกระทำความเพียรโดยทรมานตนให้ลำบาก ไอ้สายนี้คือ ไปฝึกทรมานตนครับ เขาเชื่อว่าเป็นสายนิพพานเลยนะ สองสายเนี่ย ถ้าหมกมุ่นในกามก็นิพพานเหมือนกัน มีความเชื่อครับเป็นทิฏฐิ ถ้าทรมานตนอย่างลำบากยากแสนเข็ญ เหมือนพระเจ้าก่อนที่จะบรรลุก็บำเพ็ญทุกขกิริยานะ โอ้โห จนไม่มีใครจะทำได้อย่างนั้นนะ นี่ก็คืออัตตกิลมัฏฐานุโยคบำเพ็ญเพียรอย่างหนัก เป็นหนทางที่ตึงเกินไปทางสายกลาง คือให้เกิดความรู้นะ มีอยู่8ประการมี8สายนะ อริยมรรคมีองค์8นั่นแหละ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา อาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ8ศัพท์นี่จำได้กันไหมนี่ รูปศัพท์ กัมมันตะก็คือการงาน อาชีวะก็คืออาชีพเลี้ยงชีพมีชีวิต มันอยู่ในกันมันอยู่ด้วยกันนะ แต่ว่าไม่เหมือนกันครับ
เรียบร้อยครับขอบคุณ
เลี้ยง ครับผม เลี้ยงชีพนี่อาจจะเป็นการ เลี้ยงชีพชอบนะต้องเลี้ยงชีพชอบนะ เลี้ยงชีพ เอาดูหน้าต่อไปครับ มันยังไง มีไหมเนาะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ กัมมันตะกับอาชีวะนี่ กัมมันตะน่าจะอยู่ในอาชีวะ นี่เหมือนกันนะ สัมมาทิฏฐินี่ง่ายนะ คือความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจา เจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะพยายามชอบ สัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจชอบ